สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องภูเงิน family ค่ะ ภูเงินภูเงิน เออเด็กได้เล่นทราย วันนี้ได้เล่นทรายแต่เช้าเลย เล่นทั้งพี่ทั้งน้องเลยอ้า ดูดูพี่น้ำฝน โอ้น้องภูก็ทรายเต็มตัวเลย ถูกใจถูกใจ เป็นไรภูคันเหรอ คันตูดเหรอหืม คันตูดเหรอเนี่ย ไอ้ยะอือเล่นทรายเลย อ้าหมดแน่ หมดแน่กองนี้แน่ <laughs> สนุกไหม สนุกไหมภูเงินทั้งเล่นทั้งกินเลยทีนี้ อ่าอร่อยอร่อย โหยดูพี่น้ำฝน ไปตามน้องมาแล้ว หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีหญ้ากิน เงินครับ เอาได้ของกินไม่มาหา ดินทรายแล้ว โอ้ยกินทันพี่น้ำฝนไหมนะหืม อันนี้ก็จะปล่อยเดินในคอกเลยนะคะ น้ำพุแล้วก็พี่น้ำฝน โอ้ยดูดูบั้นท้ายบั้นท้ายของ หนุ่มๆสาวๆ <laughs> อีกปีสองปีก็จะเท่าพี่น้ำฝนแล้ว โหวันนี้มา โอ้โหดูดูการกินหญ้า หน้าแล้งหญ้าก็ไม่ หญ้าก็เกิดไม่สวยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดติดตามช่องน้องภูเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ